ต่อไปนี้สิพาไปรายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วนะครับน้ำแกงขึ้นแล้วนะครับนะครับนี่สิพาไปเมืองนะคะสิพามารายงานสถานการณ์น้ำแกงนะคะน้ำท่วมแล้วนะคะเดี๋ยวสิพาไปเมืองทั้งลุมเนาะจ้ะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ของบ้านไร่โฮมฮักเฮานะคะก็คือต้นตาลต้นนี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาลงไปเมืองค่ะเห็นบ่อนั่นน้ำมาบๆอยู่นั่นค่ะ เทิงๆนะคะเขาเฮาก็ยังสวยงามอยู่นะจ๊ะเขาหน้าปลอดสารของอีพ่อนะคะ อันนี้เขาหน้าปลอดสารของพ่อพ่อ อีพ่อเฮาเป็นคนเฮ็ดนานะคะ แม่เป็นคนเลี้ยงงัวลูกเป็นคนปลูกต้นไม้นะคะแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนนะคะ หน้านี่ เมืองค่ะ หนทางเฮาน้ำก็ไหลบ่าแบบนี้นะคะผุนปลาดุกดักดุกดักอยู่จ้ะ พูดน้ำแกงท่วมหน้าเฮาแล้วค่ะอันนี้คือเป็นรอบที่สี่แล้วนะจ๊ะทุกคนมือนี้เป็นมือแรกนะคะที่พายุออกนะ พายุได้เคลื่อนตัวออกจากอุบลแล้วนะคะกสิเคลื่อนไปอีสานตอนกลางต่อไปเตรียมรับมือนะคะเพิ่นกสิเคลื่อนไปพุ่นละค่ะ เคลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงสุดออกภาคเหนือพุ่นนะคะอุ้ยไอ้หยังก่อนล่ะค่ะจำบ่ได้คือกันเซียนหมู่บ่เซียนหมู่พูน หน้าพายเรือมาแล้ว เมืองเขาเจ้าพายเรือมาแล้ว น้ำแกงน้ำแกงลงไปบ่ได้แล้ว <laughs> บ่ตายอีหลีนี่บ่พอ ซ้ำนี่เฮาบ่กลัวแม่นบ่ อ้าว จะได้กินไหมเนี่ยนี่สาปลาเลี้ยงเฮาก็กำลังสิท่วมแล้ว นี่เฮากักปลาไว้แล้ว กักบ่
เขาได้ว่าละเรือเฮา
บ่ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นแม่ว่าซ้ำนี่บ่ตื่นเต้น ท่วมประมาณจักไร่จ้ะเมืองเมือง อันนี้มันพึ่งขึ้นมานะคะพูนขาวมามาบอยู่พุ่น นี่ ที่บ่เห็นยอดก็คือฮอดตรงนี้นะคะหิมสาเฮาพอดี หิมสาเทิง โอ้ไปนั่นก็เป็นให้หน้าเขาเมิดเด้อจ้าฮอดทิวต้นไม้นั่น ระมังมองกกไม้นั่นเป็นขั้นแดน กับหน้าเข้าเจ้า เห็นไหมจ้าท่วมทุกปีค่ะเราไม่ตื่นเต้นนะคะ ถ้าท่วมเหมือนเดิมนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือบ่ตาย แต่ถ้าเกินอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปนะคะ น่าจะไม่รอด พูนมันขาวมากๆอยู่นี่เฮาอยู่ห่างจากเลิงห่างจากเลิงประมาณครึ่งกิโลนะคะ น้ำมันไหลลงมาโฮมอยู่เลิงแต่ว่าปีนี้เห็นได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าจกอันขุดแก้มลิงแต่ก็ยังสภาพก็คือเป็นคือเก่านะคะ ถ้าบ่ขุดแก้มลิงก็แฮ่งสิท่วมหลายกว่านี้เนาะแต่จังไดก็บ่สู้เอ่อน้ำท่วมอุบลปีหกสองเนาะปีหกสองเฮามาเฮ็ดนาปีแรกน้ำท่วมข้าวตายเมิดทงค่ะยี่สิบสองไร่ตายเมิดปีนี้ก็สิไคแน่มาฮอดซ้ำนี้นะคะคันนี้ม่วนเทิงๆกะยังบ่ทันได้ท่วมมิดยอดค่ะ อันนี้ถือว่ามิดยอดบ่อันนี้ทาทาประมาณจังสี่สองอาทิตย์บ่ตายค่ะทาทั้งลุมท่วมมิดยอดแบบให้ทั้งลุมนั่นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ตายพูนเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเมืองนะคะอ่างเก็บน้ำมันเป็นลำมันเป็นเลิ่งนะคะจักสิเอิ้นว่าจังไดภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นเลิ่งนะคะ เลิ่งระหว่างตำบลดุมใหญ่กับตำบลหนองเมืองนะคะน้ำมันไหลมาจากทางอำนาจ จากทางพนาค่ะน้ำนี่มันก็สิไหลลงมานี่เนาะน้ำมันดันขึ้นมาคือน้ำแกงคือน้ำขึ้นอุ้ยฟ้าอิหยังคืองามแท้อ่าเรามองดูข้างล่างมันไม่สดสวยนะคะบ่สดสวยสวยงามเฮามองขึ้นทางบนค่ะ อืมมองได้มันงามเฮาก็มองไปมองหันล่ะค่ะพี่น้องมองมองมันงามเนาะไปแล้วจ้ามื้อนี้พามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมหน้าเฮานะคะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะค่ะ ผู้อื่นเพิ่นแฮ่งท่วมหลายกว่านี้จังใดกะ เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆนะคะ หน้าลมเฮาก็เฮ็ดใหม่นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ยังมีจ้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ